ครับวันนี้มาที่เซนเชนครับแวะเข้ามาร้าน Starbucks ที่นี่เป็นร้านรีเสิร์พนะครับเรารู้จักมิสเตอร์เจ็คขับเชนใช่ใช่จ็คขับเชนจะสาธิตการทำกาแฟแบบคิวโอเวอร์ให้เราดูนะครับที่นี่เป็นหนึ่งในเจ็ดสาขาของ Starbucks รีเสิร์พนะครับในเซนเชนเซนเชนมีร้าน Starbucks อยู่ถึง90สาขานะครับในจีนมี2,000สาขาเปิดตั้งแต่ ปี1999นะครับ1999มาจนวันนี้ก็17ปีเข้าไปแล้วมีสตาร์พักสองพันสาขาและมันเป็นเล่นที่นี่เป็นหนึ่งในเทียน,นะครับผมเข้ามาดูอาร์ตพาร์คนะครับแล้วก็แวะเข้ามาดูตรงเพืนะครับแล้ว่าบ้านาะกันในไรส่วนงดงามมากครับเจอดูทักทอกันนั่งชิลเป็นอย่างยิ่งตอนนี้คุคณเจค็อกก็จะสาธิตการทำตัวสาาตาร์บัคแบบทูออเวอร์นะครับ ให้เราได้ดื่มกันเพราะว่ามีเฉพาะที่ Starbucks เท่านั้นครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับผมคิดว่าใช้ได้ในใๆอันน one beans b o i l water and e temperature about 90 to 96 And how long is it for one? And uh, the water, uh, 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 uh the water over the uh, beans about 40 uh, seconds. 40 seconds. And you have to control the temperature of the water. Huh? The temperature of uh, water, uh, uh, 90

uh July. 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 About one year. One year. And uh, and, uh all very popular in uh, this year how much uh, is caught for one? It's uh they, they discover uh oil. ครับอ้ย and very clear uh huh. very clear yes. how much that is cost for o n e compare with the uh much uh t h one tall size uh tall size about thirty uh, to forty uh t a l o คือไซส์เล็กนะครับสำหรับ Starbucks s t มีหลายไซส์มี t a l ส s i มีก r a n ยมี venti มีหลายไซส์ครับ ผมไล่ไม่หมดแล้วผมไม่ใช่แฟนสตาร์บัคเนผมชอบกิน,มนโมเลน เขาลุ้นอย่างตอไปครับว่าเขาเอาไอ้อันนี้มาให้เราทำอะไรสงสัยจะเป็นตัวเทสต์อยู่นะเนี่ยี่นะจริงๆก็ให้เปิดฝาแล้วเดี๋ยวรสชาติมันจะสูญเสียความเป็นธรรมรสไปกันเคลียร์มอส so how we take this one uh, this one is uh, macau Macau. thank you หอมทีเ hmm. ด uh, ียวครับคุณจะเขาบอกว่ามาปีนี้นี่กาแฟแบบรีเ s ิร์ฟเนี่ยนะครับแบบทัวเวอร์นี่ก็เริ่มได้รับความนิยมไปในชาชีนครับ ชิ a c ่ i ก g Co อ่ e สี่สเตปอ่สตป is t มั่น e สตป is ช้าช้าช้า yeah <Wow. S 1> yeah can try o a y เขาบอกการดื่มที่ดีต้องมี2องสเตปนะมี4สตเตปหรือมี2สเตปเนี่ยอันแรกเนี่ยให้ดมสูตรดนี่ยพร้อมคนระับ ปกติแล้วก็เสลอครับ,บ <laughs> รครับ2หลักนเเสลอรข้างแรกอ <clears throat> มันรถชาจะออกไอปายลินนะฮะ <Yeah. S 2> ตั้งหล j u and uh, the third step is h l o l o l o yeah l o because อ่ l o a l o and uh, um, About your tongue, uh huh. locate sweet uh huh. yeah. and acidity. ออันดับที่สามให้ดูว่ารสชาติเป็นไงฮะคือพิจารณารสนะฮะเช่นรสหวานให้อยู่ปลายลิ้นเนี่ยต่เน้นางนี่ได้สัมผัสรสเค็มนบิทเทอร์ And the f o u t the, the staff is describe describe h uh, า h uh, ี่นะ่คื recovery from Kenya Calorie uh -huh. is uh, uh, coffee beans from, uh, from from this product. Ah, yeah, yeah. uh, and uh, and uh, this this one. <coughs> รู้สึกมันเป็นกาแฟที่ดื่มลำบากนะฮะขั้นตอนมันเยอะสี่ขั้นตอนนอะนนนดมสเสลนะครับโลเคแล้วก็ดีสไครนะครับหรือว่ามาจากอ่าที่เชื่อว่าอ่ิ acidity as นมิดเดิลอ่าบ body the body in the middle Ah acidity Yes. And body. Uh, yeah In middle. Oh. Yeah, yeah. This is Kenya, right? Yes, yeah, Kenya. True. Kiruru yes. from Kenya. And the, the, middle of Kenya. Uh -huh. In the middle of Kenya. So not not only we think but we have to think. about coffee right is not in English so I can't I can't uh all describe for you Uh, thank you very much thank thank you, you. ขอบคุณมากครับถือเป็นจังหวะที่ดี thank you Welcome Starbucks. to the I will enjoy ครับถือเป็นวันที่ดีครับ Starbucks ครับ